มาครับผมก๊อกสองครับผม มามามา มนูสายหวดพาไปครับผมโอ้ลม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  โอ้ใบอ้อยมันหลายนะหนูมึงจะจูดปลาอ้อยมันเลยเพื่อนถือจับดิห้อง ฮะ ฮะ จังหวะมึงเอาดีๆเดี๋ยวมึงเห็นได้ไหมอ้อยแล้วถือจับดิห้อง โอ้โหหาง หลังโคตรใหญ่ครับผมเสียละหางเมียมสู เห็นบ่นี่บังใบอ้อยซะโอ้ ถือจับเดินตอดคุ้มตากูซะ เขาว่าไหนถ้าเกิดเอามีมจะบอกว่าตอดครับตะกี้เป็นยังไงก็ว่ารู้อ่ะกูกับหัวปวดสุย้ำอ่ะ
มีดเหยียบมีดกูกันนี่
โอ้เต็มตีน โอ้หางหูหนูมันอยู่รอนี่ละกูวาน
ถือไว้นะอุ้มถืออันมีดออกไว้นะ จริงๆอ้อยครั้งเดียวก็ไม่ได้เอายากหรอก แค่ให้มันยากแม่ได้ซื่นนะ
คอนเทนต์ไม่อยากจะมีหรอกมันจะมาตอนที่เราไม่รู้ตัวครับผม พี่เด้อถ้าเกิดไฟไหม้ป่าอ้อยกับพาเลย
ปากมึง
อย่างนั้นผ่านเลยเพื่อน ตีนหลายตีนอยู่ดอกภาษา หางมีวนเหยียบไฟ เหยียบไฟดิดึกเอาดึกเอาเมียมยังดึกเอาดึกเอาวันนี้ดิ แจ็คไฟเป็นไฟอ่ะ มาเถินมานะมันจะเกิน3 นาทีละ ว่าอีเมีย
มันก็หยุดไว้ท้ายไม่ก็ได้ไง
กูก็อยากเขียนวิธีการเฮ็ดของมึงอะล่ะประเด็นของมันน่ะ
พันไว้ว่าให้เพียงมันโต
แต่บอกว่าแม่นแต่แม่นกูถือไปกูมีดฟันอ้อยแล้วกูย่างออกไปเนี่ยกูว่าได้กินแล้วนะ
เอาลองฟันเมื่อกี้ล่ะของตะเวนน่ะ
ก็บ่รู้ว่าก็ได้หลายตุ๊บอยู่หรอกกูเบิ่งอยู่ดิ กูฟันทงเลยว่าโดนไป2ตุ๊บไปเที่ยอะไรย่างหน่อยๆอ่ะ
ของตะเวนนี่มันธรรมดา
มันเบิ่งยังไงว่าควงกับเว้นเพื่อน
นี่ตะเวนขึ้นทางนี่เลย
อ๋อ บัดนี้หางมันไปทางนี่
หางมันควงตะเวนไว้
อ๋อเขาเอิ้นควงตะเวน
มันอยากดื้ออย่างน้อย
ถ้าเกิดมันควงแล้วนี่มันดื้อ ถ้าเกิดมันเป็นลายไปเดียวกันก็บันตะเวนเนี่ยแสดงว่ามันบ่แม่นควงตะเวนดิ
อุ้มหน้าตัดเอาเด้อ
เออบ่ยากดอกมึงก็ตัดให้เอา คุมไฟดีๆเห็นมึง
ว่ากูจุดแล้วกูอยู่ออกไปไหม
เป็นอย่างคือวางกัน
อ๋อออกไป
โอ้วงไฟ พอได้เอามึงเห็นมันดับไปนั่นซ้ำมัน
ไปทำมาตัดออก
จักหน่อยเนี้ยแม่มันตุ่มอยู่เนาะมันก็สร้างบ่ แม่นตุ่มกว่านั้นเนี่ยเนาะ
ตุ่มก็ยัง
ให้มันก่อนเขาย่างบ่ติ่งหมดแล้วเนาะ เออไปเรื่อยไปเรื่อยเพื่อน
วันคือว่าไหลวะ
ได้การอยู่ซะมันแหละ เขาก็บ่ได้ใส่หลายกว่านี้ดอกบังถึกผึกถือกันเพิ่งตอดตายทั้งอันต้นไม้ก็ได้
อ้าวอยู่แล้วนี่
ต้มแล้วต้มแล้วป๊าดหางไหมใส่เดียวอะ
ผมมีลูกผมมีฮอดแม่
กำลังมีช้างอ่ะ เอาฟันมันฟันให้มันจบโปรเจกต์เลยเทียเดียวเลย
มากล้องจะถือให้ นี่ครับเมื่อกล้าตาย
ว้าหมูทำอยู่หนึ่งสีกระโปงวะ
ทำไมไม่ตัดป่ายก่อน เฮ้ยอย่าสั่นแฮงสู้สู้สู้เอาไหม ไฟกูยังห้าหลับอยู่
ไปย่างไป
หุยเล่หุย
นี่กับน้ำปานนี้แล้วเว้ย
หุยเล่หุย หุยเล่หุยว่าสั่นว่าคันว่าคนป่าว่าสั่น เจ๊มึงห้างมาเนี่ย
งามมาคักหาง เบิ่งกองพร้อม
สากนี้ว่าให้เบิ้งครับมันเป็นสากที่อันตรายมากๆ
โอ้ยบอกมึงเอ้ยตกไป